ปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมไปคนเดียวหรือไปแบบกลุ่มดีกว่านะครับผมคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับผมสำหรับผมนะฮะก็คือว่าถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงอะไรเลยนะครับอยากจะออกตอนไหนเราก็ออกนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเวล่ำเวลานะครับสมมติว่าว่างงานเนี่ยนะครับ5โมงเย็นก็สามารถออกได้นะครับแต่ว่าถ้าไปเป็นกลุ่มนี่สิเห็นไหม เออนัดกัน3โมงเนี่ยเฮ้ย3โมงยังไม่มาก็รอกันไปโอ้โฮรอไปรอมาจะได้ไปกันหรือเปล่านะครับเสียเวลาเพื่อนในกลุ่มอีกนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมในการปั่นคนเดียวเนี่ยนะครับก็คือว่าเราเนี่ยนะครับผมก็จะต้อง ระมัดระวังตัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราระวังอยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้ามีเพื่อนไปด้วยมีกลุ่มไปด้วยเนี่ยนะครับผมมันก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับในการระวังรถบอกนะครับว่าเฮ้ยรถข้างหน้านะรถข้างหลังนะรถมานะ อย่างเงี้ยนะครับผมหลักๆเลยนะครับส่วนมากก็จะบอกกันแบบนี้นะครับถ้าเป็นอะไรไปคนเดียวก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกต้องไหมครับช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปเป็นกลุ่มแบบนี้สิเห็นไหมมันช่วยกันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับผมหรือว่ารถยางรั่วก็ตามนะครับผมก็มีเพื่อนนะครับผมคอยที่จะช่วยเหลือคุณทุกเมื่อนะครับผมแล้วการปั่นคนเดียวเนี่ยนะครับผมคือเราอยากจะปั่นความเร็วที่เท่าไรเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะปั่นได้สบายๆนะครับผมอยากจะแวะตรงไหนเราก็แวะแต่ปั่นเป็นกลุ่มนี่สิครับมันหลายคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะปั่นเร็วอยากสัก25-26เนี่ยเออแต่ในกลุ่มบอกว่าขอแค่22ก็พอนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเร็วมากๆตามไม่ไหวแล้วนะครับเอออย่างเงี้ยบางครั้งคนเดียวมันก็แลดูเหมือนจะหงุดหงิดหน่อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มก็จะขอเน้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเจอกลุ่มที่แบบว่าโอ้โฮอัดกันอย่างเดียวนี่อย่างงี้ก็ไม่ใช่นะครับผมมันจะทำให้รู้สึกว่าคนในกลุ่มเนี่ยนะครับผมมีความที่จะท้อแท้มากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไปเป็นกลุ่มเนี่ยรอกันจะดีกว่ามากๆเลยนะครับผมอย่าทิ้งกันมันจะเสียกำลังใจกันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาออกทริปไกลๆคนเดียวไม่มีคนหารนะจ่ายเต็มๆนะครับแต่ว่าถ้าไปกันเป็นกลุ่มนี่สินะฮะยิ่งมากคนยิ่งถูกนะครับผมสมมุติว่าอาหารจานละ100นะครับผมไป10คนเฉลี่ยคน10บาทอิ่มกันทั่วหน้านะอันนี้แค่สมมุติเฉยๆนะครับผม